ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับป๊าป๊าจะมาเปลี่ยนน้ำมันโช้คนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ เบอร์สองพันไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะหนึบขนาดไหนนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในโช้ครถ รุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็น เอ เก้าสี่เก้า นะครับ นะครับ จาก Phone Story นะครับ ก็นี่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ เนี่ย นะครับ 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 อันนี้คือเดี๋ยวก่อน อันนี้คือก่อนเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะมาเทสให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวป๊าป๊าจะทำวิธีการเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาคู่หน้าก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ ตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวถอดอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับ สองข้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อมาก็ถอดสปริงออกนะครับ อาจจะทำความสะอาดนิดนึงก็ได้นะครับ ปึ๊บ ทำความสะอาดนิดนึงนะ อ่า อันนี้คือของเดิมเขานะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถอดฝาบนนะครับ เพื่อที่จะเทน้ำมันเก่าออกนะครับ อ่ะ ไม่มีน้ำมันเลยเปล่า ครับ ตอนนี้เราก็เปิดฝานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตัวแกนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเก่าเข้าไป เอ้ย น้ำมัน โทษที น้ำมันที่เราซื้อมาเนี่ย อันนี้เข้าไปนะครับ ใส่ให้พอดีกับ กับตัวของกระบอกเลยนะครับผม ปื๊ด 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 ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาไปเหมือนเดิม นะครับ ปิดละ ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้โช้คมันเด้งเองด้วยนะครับ นี่ครับ คือมันค่อนข้างจะมีความหนืดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราใส่เข้าไปในรถเราแล้วเนี่ย มันจะหนึบไหม หรือว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ เวลาเรารถมันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้อีกให้ครบสี่ต้นเลยนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ แนะนำว่าทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ ว่าไหนๆก็ถอดแล้วนะครับ นะครับ ก็ทำความสะอาดสักหน่อย ความความรู้สึกที่ได้คือมันมันหนืดขึ้นเยอะเลยครับ จากของเดิมเนี่ยครับ อันนี้คือของเดิม อันนี้หนืดกว่าเดิมเยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ถอดสปริงมาเหมือนกันเลย ทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ ก็ถอดน้ำมันเก่าออก เปิดฝามาเลยอึ๊บไม่แน่ใจว่าของเดิมที่เขาให้มาเนี่ยมันมันมีน้ำมันหรือเปล่า แต่แต่ของป๊าป๊าแกะมามันไม่มีนะครับ มันมีนิดเดียวเองเลี้ยงๆไว้นิดเดียวเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปเลย ใช้นิดเดียวเองครับ ก็บอกมันเล็กนะครับ ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้นานเลย เออ ลืมบอกว่าขวดนี้ป๊าป๊าซื้อมาประมาณแปดสิบบาทเองนะครับ ไม่แพงครับ สั่งจาก AliExpress มาครับ ไม่แพง ถูกนะครับนะครับ เดี๋ยวลองกดดูซิว่าจะเหมือนข้างนู้นไหม อ่า เห็นไหมฮะ มันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ยังไม่ใส่สปริงนะครับ คือน้ำมันมันช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยซับแรงนะครับ โทษทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าเปลี่ยนคู่หลังนะครับ แล้วเดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมาเทสกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ป๊าป๊าก็กำลังเปลี่ยนคู่หลังอยู่นะครับ นะครับ ก็ใส่น้ำมันไปให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็ลองเลื่อนลูกสูบขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มันดูดน้ำมันลงไปนะครับ จะได้คายอากาศที่อยู่ข้างใต้ออกมาด้วยนะครับ ครับ เติมไปให้พอดีเลยนะครับ น้ำมันมันค่อนข้างจะหนืดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากครับทำง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ซับซ้อนเหมือนรถยนต์นะครับ ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือสองข้างที่เราทำเมื่อกี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่สปริงก่อนครับ มันก็จะหนืดขึ้นนะครับ ครับ ขี้ฝุ่นเต็มเลยนะครับ <laughs> เล่นเยอะไปหน่อย โอเค ใส่เข้าไปเลย อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่ข้างนะครับ แล้วก็ใส่รถแล้วเวลาเล่นก็ไปเซตอีกทีครับว่าจะเอาแข็งนิ่มกว่าเดิมเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องเซตใหม่หมดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันอะ ค่าความหนืดมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ รถจะวิ่งดีขึ้นมากนะครับ น้ำมันพวกนี้ช่วยได้เยอะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปในรถเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองปล่อยรถให้เทสดูนะครับ ว่ามันจะต่างจากตอนแรกยังไงบ้างนะครับ ครับก็ตอนนี้ ป๊าป๊าเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูว่ามันจะต่างกับของเดิมยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้างหน้าครับ อันนี้ข้างหลัง อยู่เลยครับทีเดียว นะครับ ตอนแรกมันจะเด้งๆนะครับ อันนี้มันจะหนืดขึ้นมานะครับ สังเกตว่ารถมันจะหนืดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะครับ ถ้าเป็นตอนแรกเนี่ยมันจะเด้งดึงเลยนะครับ อันนี้มันหนืดนะครับนะครับ แล้วเราลองปล่อยรถ กระแทกดูนะครับ นะครับ อยู่เลยนะครับ ไม่มีเด้งเลยครับ อยู่ทีเดียวอยู่นะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ถ้าไปบังคับเร็วๆก็จะทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไป ตอนเล่นแล้วก็ไปจูนความแข็งของสปริงอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ความหนืดก็น่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคนที่เล่นรถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่าเป็น อาร์ ซี Hobby แบบนี้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนกันได้นะครับ เบอร์ สองพัน ครับ อันนี้ป๊าป๊าใช้เบอร์ สองพัน ซื้อมา แปดสิบ บาทครับ ในในเน็ตทั่วไปมีขายครับ ในตามแอปอะไรพวกนี้ครับ มีขายอยู่นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้ามีรีวิวหรือว่า วิธีการ modify อะไรดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ชมแน่นอนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องน้องด้วยนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ